อ่ะ เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะคะ <laughs> มีนะคะ คลิปที่ 4 ค่ะ มายังเป็นหน้านี้อยู่นะ ครูจะมากำหนดความเข้มข้นของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ให้ ครูให้เป็น 0.8 โมลาร์แล้วกันนะคะ โอเค แตกตัวเป็นอะไรเข้มข้นเท่าไหร่นะทำให้ด้วยนะจ๊ะ เรามาที่การคำนวณของเราเลย โอเค ในข้อแรกนี้นะจ๊ะ เขาบอกว่ากรดไฮโดรคลอริกเนาะ 0.5 โมล ไฮโดรคลอริก 0.5 โมล ละลายน้ำจนมีปริมาตร 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน โอเคค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเขียนสมการการแตกตัวของกรดไฮโดรคลอริกก่อนนะคะ นั่นคือ HCl กรดค่ะ เวลาเขียนรวมกับน้ำหรือเปล่า คิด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 คำตอบคือรวมนะคะ รวมกับน้ำ ตัวนี้เป็นกรดแก่หรืออ่อนนะ เป็นกรดแก่เนาะ เครื่องหมายลูกศรจึงเป็นหัวเดียว โอเค ลูกศรหัวเดียวค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น H3O บวก และ Cl ลบ โอเค อ่ะ เมื่อเราเขียนสมการการแตกตัวเรียบร้อยค่ะ เราโจทย์เขาถามหาความเข้มข้นของตัวนี้เนาะ โจทย์ถามหาความเข้มข้นของตัวนี้ ดังนั้นเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเรารู้ความเข้มข้นของสารละลายไฮโดรคลอริกก่อนนะคะ เราต้องมาหาความเข้มข้นของตัวนี้ก่อน เมื่อเราหาได้แล้วเราก็จะรู้ความเข้มข้นของ H3O บวกนะคะอ่ะหาความเข้มข้น molarity ค่ะ molarity สิ่งที่เรามีตอนนี้คือโมลของ HCl โมลของตัวถูกนะคะ เราเป็นโมลเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใช้ได้เลย ส่วนสารละลายค่ะ สารละลายของเรามีปริมาตร 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตัวนี้ยังไม่ใช่ลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ จะเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรได้ก็ต่อเมื่อทำอย่างไรเอ่ย หารด้วย 1,000 นั่นเอง ต้องหารด้วย 1,000 นะคะ ถึงจะเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร มีค่าเท่ากับ เมื่อหารแล้วมีค่าเท่ากับ 0.5 dm กำลัง 3จากนั้นเรามาหาโมลาร์ได้แล้วค่ะ โมลาร์หาได้จากโมล ส่วน dm กำลัง 3 โมลของเราโจทย์กำหนดให้ 0.5 โมล โอเค ปริมาตรสารละลายเมื่อกี้ 0.5 dm กำลัง 3 นะคะ คำตอบคือ 1 โมลาร์นั่นเอง 1 โมลาร์ ดังนั้นเรารู้แล้วค่ะว่า 1 โมลาร์ เราก็ตอบได้เลยจ้า สารละลายไฮโดรคลอริก กรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น 1 โมลาร์ ดังนั้น H3O บวกก็จะเป็น 1 โมลาร์ และ Cl ลบก็จะเป็น 1 โมลาร์ด้วยเช่นกัน ดังนั้นคำตอบค่ะ ตอบความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน H3O บวกเท่ากับ 1 โมลาร์ โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว 1 ข้อ เย้ ข้อต่อไปค่ะ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์ 40 กรัม ละลายน้ำจนมีปริมาตร 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเท่าไหร่ เราอยากรู้ความเข้มข้นของ OH ลบก่อนอื่นเราต้องเขียนสมการการแตกตัวของตัวนี้นะคะ เขียนค่ะ NaOH มันเป็นกรดหรือเบสนะ ตัวนี้มี OH ต่อท้ายเป็นเบสนั่นเอง อ่อนหรือแก่นะ เป็นเบสของโซเดียม โซเดียมอยู่หมู่หนึ่งแปลว่าแก่ค่ะ บวกน้ำไหมนะ มี OH อยู่แล้วไม่ต้องง้อน้ำ ไม่ต้องค่ะ เครื่องหมายลูกศรเลย แตกตัวได้เป็น Na บวกกับ OH ลบ โจทย์ถามหาความเข้มข้นของ OH ลบ แปลว่าเราต้องหาอะไรก่อนคะ หาความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ให้ได้ก่อน เมื่อเรารู้แล้วเราก็จะรู้ความเข้มข้นของ OH ลบเนาะ อ่ะ หาโมลาร์กันค่ะ มาหาโมลาร์กัน สิ่งที่เรามีตอนนี้คือ 40 กรัม โซเดียมไฮดรอกไซด์ 40 กรัม สารละลายในน้ำจนมีปริมาตร 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร สิ่งที่เรารู้คือ 500 cm กำลัง 3 เนาะ ตรงนี้มันยังไม่ใช่ dm ค่ะ ต้องทำให้เป็น dm กำลัง 3 ทำอย่างไรเอ่ย ทำได้ด้วยการหาร 1,000 โอเค พอหาร 1,000 แล้วเราก็จะได้เท่ากับ 0.5 dm กำลัง 3 โอเค เก็บเอาไว้ในใจนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ โซเดียมไฮดรอกไซด์ 40 กรัม ตัดหน่วยได้นะคะ ตัดหน่วยได้ตัดเลย หรือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ก็เทียบเลยนะคะ ทีนี้ครูอยากใช้สูตร เรามาหาโมลกันค่ะ หาโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ หาได้จากสูตร N เท่ากับ G ส่วน M ใช้สูตรนี้เลยค่ะ เป็นสูตรพื้นฐานสูตรหากินของเคมีเลยนะคะ N ตัว N เล็กก็คือโมลที่เราจะหานั่นเอง G ก็คือกรัม M คือมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลก็คือน้ำหนักของแต่ละธาตุรวมกันนะคะ โอเค เรามาแทนค่าเลยค่ะ เรากำลังจะหาโมล เราจะแปลง 40 กรัมให้เป็นโมล แล้วก็ติดตัว N เอาไว้ กรัมมีค่าเท่ากับ 40 กรัมที่โจทย์ให้มา M คือมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลของโซเดียมไฮดรอกไซด์คือน้ำหนักรวมกันค่ะ โซเดียมหนัก 23 O หนัก 16 และ H หนัก 1 รวมกันเป็น 40 โอเค ดังนั้น N จึงมีค่าเท่ากับ 1 โมล โอเค หรือโมลตัวภาษาอังกฤษแบบนี้เนาะ เรามาหาโมลาร์กันจ้า หา molarity molarity หาได้จากโมลส่วน dm กำลัง 3 ค่ะ หาไว้แล้วเมื่อกี้กี่โมลเอ่ย 1 โมล ปริมาตรคือ 0.5 dm กำลัง 3 ดังนั้น molarity มีค่าเท่ากับ 2 โมลาริตี้นั่นเอง โอเค ถ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้นเท่ากับ 2 โมลาร์ Na บวกก็ 2 โมลาร์ด้วยและ OH ลบก็ 2 โมลาร์ด้วยนั่นเอง ดังนั้นตอบค่ะ ความเข้มข้นของ OH ลบมีค่าเท่ากับ 2 โมลาร์ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเค หน้าถัดไปค่ะ เหลือเยอะไหมนะ เหลือ 3 ข้อ มาค่ะ 3 ข้อต่อเลยนะคะ ยาวๆรัวๆไปเลยจ้า มา ตอนแรกว่าจะทำการบ้านไม่ทำ ทำพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ข้อต่อไปค่ะ แคลเซียมไฮดรอกไซด์ 7.4 กรัม ให้มาเป็นกรัมอยู่แล้วค่ะ ให้มาเป็นกรัม เราต้องแปลงเป็นโมลเนาะ ละลายน้ำจนมีปริมาตร 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาความเข้มข้นของ OH ลบ ก่อนอื่นจะทำอะไรนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเขียนสมการการแตกตัวก่อนเลย โอเค สารตัวนี้เป็นเบสใช่ไหมคะ เป็นเบสของแคลเซียม แคลเซียมหมู่ 2 เป็นเบสแก่ ไม่ต้องรวมกับน้ำและลูกศรหัวเดียว แตกตัวเป็น Ca 2บวก บวกกับ 2OH ลบ เขียนสมการการแตกตัวเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราไปหาโมลาร์กัน ก่อนที่จะหาโมลาร์เราจะต้องแปลงทุกอย่างให้เป็นโมล แปลงให้เป็นลูกบาศก์เดซิเมตรก่อนนะคะ โอเค เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นโมลเนาะ ไปหาโมลกัน เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น dm กำลัง 3 โดยการหารด้วยพัน หารพันแล้วได้เท่ากับ 0.2 ลูกบาศก์เดซิเมตร เรียบร้อย อ่ะ มาหาโมลกัน หาโมล หาโมล ใช้สูตร N เท่ากับ G ส่วน M N คือสิ่งที่เราหาติดเอาไว้ก่อน กรัมค่ะ N คือกรัมค่ะ เอ้ย G คือกรัมค่ะ 7.4 กรัม ส่วนด้วย M ใหญ่คือมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลค่ะ แคลเซียมหนัก 40 ทำในวงเล็บก่อนนะคะ วงเล็บ O หนัก 16 H หนัก 1 บวกกันแล้วเป็น 17 17 คูณ 2 เป็น 34 34 บวกกับ 40 ได้ 74 นั่นเอง มวลโมเลกุลมีค่าเท่ากับ 74 ดังนั้นโมลหาได้ก็คือ 0.1 โมล เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไปหาความเข้มข้นได้แล้วจ้า โมลาริตี้มีค่าเท่ากับโมลต่อ dm กำลัง 3 เนาะ โมลก็เท่ากับ 0.1 โมล dm กำลัง 3 คือ 0.2 โมล คำตอบคือ 0.5 โมลาริตี้นั่นเอง อ่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้ว ความเข้มข้นของสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์คือ 0.5 โมลาริตี้ ดังนั้นตัวนี้ 0.5 โมลาริตี้ แต่โจทย์ไม่ได้ถาม โจทย์ถามตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ OH ลบต้องมีความเข้มข้นเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 0ไหม 0ไหม ไม่ค่ะ 1 โมลาร์ค่ะ โอเค เพราะว่าเลขข้างหน้าเป็นเลข 2 เนาะ ความเข้มข้นจึงเป็น 2 เท่านั่นเอง ตอบค่ะ ความเข้มข้นของ OH ลบในข้อนี้มีค่าเท่ากับ 0.0.0 ค่ะ 1 ค่ะ 1 โมลาร์ เย่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่ะ อีกหนึ่งข้อ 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 อีกสองข้อ พอก่อนเนาะ อีกสองข้อ ครูรู้สึกตื้นตันจังเลยอะ พอก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอคลิปใหม่